มากับพลเสบียงเหมือนเดิมเลยนะทุกคน ให้พลเสบียงแบก จ๋อ เว้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่หอนาฬิกานะทุกคน ว้าว อืม ทำไมดาวไวจังวะ โอ้ นมห้อย อืม หงายท้อง โอ้ เกิน โดนหัวนะเนี่ย ชุบได้ ชุบ ชุบ มันเดินมันวิ่งมาแล้ว ข้าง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 ระวัง ระวัง โดดหนี เฮ้ย สเต็ปดี อ้าว เพื่อนตายหมดแล้ว อืม เกิน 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 เกินไป เกินไป อืม ไม่โดน ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ ไม่มีอะไรเสียแล้ว เราต้องไปต่อ โอ้ เกิน เกิน มา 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 ปืนนี้ Let's go โอ้ย อยากขึ้นไปข้างบนบ้างจัง โอ้ย ตูดคนระเบียง โอ้ย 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 ขาคนระเบียงใหญ่มาก โอ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก วิ่งตามเพื่อนกันไปเลย เออ มันเปิดคูโน่นวิ่งไม่ได้ เพื่อนยิงไม่ได้ เพื่อนยิงไม่ได้ ดาวกลางอากาศไปเลยน้อง จะตายกลางอากาศไปเลย ไปซะ อืม เกือบไปแล้ว ยิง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  มันอยู่ใต้บันได อ่า ปืนกูไปแล้ว เอาเอ็ม เอ็มหกศูนย์ พลทะเบียนแก้มือให้หน่อย มันชัก ชักเป็นอะไรชัก บนบน อุ้ย อะไร อะไรดังตู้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  ที จี จี ไม่เหมือนกันเลย เรียบร้อย เพื่อนเบอร์เบอร์ ฮะ ใช่ใช่ เฮ้ยอยากกิน โอ้ย ขอบใจมากพลเสบียง อ้าวแล้วพลเสบียงซื้ออะไร เพราะมีปืนแล้วโอ้ยปืนไอ้นี่มีแค่สามสิบลูกเอง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามามาเอาเอาเอา เออเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณค่ะพลเสบียง พลเสบียง โอ้ กดไม่กดวิ่งไม่ค่อยติดกับพลเสบียง วิ่งตามตูดพลเสบียงไป มาแล้ว โอ้มันยิงตูดเรา อืมคิดว่ามันยิงไม่ได้เหรอ เฮ้ยทางโน้นเพื่อนดาว เพื่อนไม่ เพื่อนต้องตายแน่ถ้าเราไม่ช่วยเพื่อน มันยิงต่อตูด โอ้เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ ร้อย อ้าวซื้อเห็ดอืม โอ้ใช่ปืนนี้อย่างชอบเลย ใครเอาปืนมาทิ้งนะ เอาเหรอโอ้พลเสบียงเอาปืนมาให้อีกแล้ว พลเสบียงเอาปืนมาเสิร์ฟอีกแล้ว พลเสบียง วิ่ง พลเสบียงไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอเค พลเสบียงยิงอะไร ไปไหน ลุงพลไปไหนเฮ้ยไม่ใช่ บนหลังคามี โอ้ว่าแล้ว โอ้พลเสบียง ขึ้นหน่อยมันอยู่บนหลังคา ขึ้นมาตั้งไอวอลเลยตั้งไอวอลตั้งไอวอลโอ้โอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่โดนยิงนะโอ้ ไม่ โดนยิงโดนยิงนะ มาชุบตรงนี้มาชุบตรงนี้มาชุบตรงนี้ตรงนี้ไม่โดนยิงเฮ้ยยืนตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนยิงดาวอีกอะ ไม่อยู่บนหลังคา หลังคาบ้านมันอุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไอ้วอ อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอะไรแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ยิงสักตัว ตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะ ออกมามอบออกมามอบ ไหนวะอ๋ออยู่ในบ้านนี้เหรอ อืมจะตั้งไอ้วอซะหน่อย ตายคนระเบียง <laughs> ตายแล้ว อุ้ย พอแล้วพอแล้ว อุ้ยขอบคุณพลเสบียงเสิร์ฟกระสุนมาอีกสองสิบแล้ว แค่นี้ก็ยิงไม่หมดแล้ว <laughs> หยอ คุณนี่ดาวบอยนะ แหม นอนนอน จริงนะ ทำยังไงอะ เฮ้ยคนระเบียงดีน่าสงสารนะ ตั้งข้างหลังอะ ตั้งอย่างอย่างเงี้ยป่ะ เอ๊ะ โอ้ยเปลืองไอ้วอ หลอกหลอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ผู้เล่น ไปชุบเพื่อนเร็วเพื่อนกำลังจะตาย โอ้ไม่ อ้าวนี่มันเพื่อนเรานี่หว่าจะยิงทำไมวะ เกินเกินเกินไป อู้ คนเสบียงได้ทำการแบกเราอีกแล้วนะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนคนสุดท้ายอยู่ไหน อู้อยู่บนหลังคาเลย อู้ อู้ จะยืนหัวเราะ เฮ้ยมันยอมตายวงเหรอจริง โอ้ระเบียงยิงไม่กล้าตายวง ฮะ